สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ สัปดาห์นี้นิเคอิแปดรอบที่ผ่านมายังเจาะไม่มานะครับเด่นมาห้ารอบนะครับเด่นมาห้ารอบ รูดเข้าสี่รอบวิ่งไปหนึ่งรอบนะครับเมื่อวานบ่ายไปร้อยนะครับ ก็สำหรับขารูดต้องขออภัยนะครับวิ่งบนรุ่นล่างรอดนะครับขาเจาะไม่มานะครับขาเจาะต้องขออภัยสัปดาห์นี้นะครับ อ่าสงสัยสว่านทูนะครับ อ่าโอเคครับเมื่อวานเลขหรือเอาเราตัวเปิดก่อนครับเปิดที่บวกครับห้าเก้าหนึ่งสองสามครับห้าเก้าหนึ่งสองสาม สัปดาห์นี้เลขหายเช้ายังไม่มาหนึ่งหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกเจ็ดหายแบะหายบ่ายไม่หายบ่ายหายบ่ายสามเก้านะครับเก้าจะหายมาจะสองอาทิตย์เลยนะครับ เลขเหลือได้ยังไงเผื่อท่านมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูนะครับเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดตัวปิดศูนย์ หนึ่ง สาม หก เจ็ดนะครับเปิดบ่ายเอ้ยปิดบ่ายมีหกหนึ่งขาดศูนย์ สาม เจ็ดครับเปิดมีสามขาดศูนย์ เจ็ดนะครับเนาะลองรันเลขเหลือให้ดูนะครับสำหรับตัวผม มองเบื้องต้นครับอันนี้เป็นกลุ่มเลขคี่นะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าครับเปิดมี หนึ่ง เก้า สามครับของผมเองผมจะไม่รวมหลักร้อยนะครับซึ่งขาดห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับระวังห้าเจ็ดเจ็ดห้ามาให้ดีครับ แต่ผมมีเลขในใจของผมอยู่แล้วครับเช้านี้เด่นสุดที่ผมจับได้ผมชอบอยู่ ศูนย์ สอง สี่ซึ่งกับศูนย์ สอง สี่จะไปตรงกับตามตารางคือท้ายศูนย์ท้ายสองท้ายสองท้ายสี่โดยประมาณครับ ส่วนตัวผมผมชอบสองครับและผมคิดว่าสองน่าจะมากับสี่นะครับ โอเคครับเด่นสุดที่จับได้เช้านี้วิ่งบนรุ่นล่างสองครับนะวิ่งบนรุ่นล่างสองนะครับ เจาะครับผม ศูนย์ สอง สาม สี่ครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สองมาแล้วมาอีกได้นะครับใครอยากได้คู่ห้าสองไปเทียบตามตารางดูนะครับ แล้วก็แปดสองครับเปิดสิบแต้มโอกาสปิดสิบแต้มเป็นไปได้ครับร้อยมัดศูนย์ครับร้อยมัดศูนย์ เนาะร้อยมัดศูนย์ครับเช้านี้กันเจ็ดสามสามเจ็ดไปหนึ่งหางครับเจ็ดสามสามเจ็ดเป็นตัวแถมไปแล้วกันนะครับ เนาะสามตัวครับศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สี่แล้วก็ศูนย์ สาม เจ็ดครับถ้าถูกใจ ประเด็นไหนถ้าถูกใจความจะเป็นไหนจัดนะครับส่วนตัวผมผมลองผมชอบชุดนี้ครับก็ สามโมงครึ่งครับสามโมงครึ่งกับอีกประมาณสี่สิบวินาทีสี่สิบวินาทีรู้ผลนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ